หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
แม่เก็บนินจาอยู่ข้างหลัง แม่เก็บแม่เก็บเขาตามแม่อะนั่นไงโดนแล้วโดนโดนแม่เก็บสู้สู้สวัสดีครับทุกคนช่วยด้วยพวกเราเจอนินจาฮาตาริ oh no เย้ นี่ one two three โอเค thank you thank you ไปเข้าข้างในกันครับเดี๋ยวพี่นินจาจะเข้าไปข้างในตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านนินจาที่ประเทศญี่ปุ่น
お手持ちを通行手形を小屋の中の者にお見せくだされ。
เงียบสงบมากไม่มีคนเลย หู นี่เป็นหมู่บ้านของจริงอ่ะเป็นหมู่บ้านโบราณที่ประเทศญี่ปุ่นมีนินจาด้วยทุกคน เมื่อกี้นั่นไงนั่นไงนินจาอยู่ข้างใน
กาชาปองอีกแล้ว
โหมีตู้กดกาชาปองด้วย ไปดูสิไปดู โหมีของเล่นเต็มเลยโหเจอปืนด้วยนี่ยิงปืนให้โดนเป้ายิงปืนเข้าเป้า โหเป็นปืนไม้แบบนี้อุ้ยเหมือนประเทศไทยเลยเนาะ เดี๋ยวว่าจะโยนอันนี้ง่ายสุดโยนให้ลงรู อ่ะอันนี้ก่อนเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลย ดูสิว่าน้องบิงน้องไบร์ทจะโยนบอลลงหลุมไหมถ้าลงหลุมเราจะได้ของรางวัลนะอ่ะถือคนละหนึ่งลูกบอลเลยครับ มาขึ้นไปยืนเลยครับยืนได้ปะต้องยืนปะ ยืนเลยไบร์ทไบร์ทยืนไบร์ทยืนเลยก็โยน โอเค สีเหลืองสีเหลือง สีแดงเหรอเกือบไปเอ้าสีอะไรอุ้ยเกือบอีก เอ้ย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 ได้หนึ่งได้หนึ่งบิงบิงบิง เอาแล้วนะครับพี่ไบร์ทลงหลุมไปแล้วเอาแล้วบิงจะลงไหมเอาใจช่วยน้องบิงด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้แม่แม่แม่มา อ่ะไบร์ทไบร์ทไบร์ท นี่นี่ทุกคนเราต้องค่อยๆกลิ้งขึ้น โยนให้ต่ำที่สุดโยนให้ต่ำใช่ใช่ไบร์ทแบบนั้นแหละโอ้ โอ้เยี่ยม very good บิงบิงลอง บิงขึ้นไปยืนโยนให้ต่ำที่สุดใช่ทำมือต่ำๆถูกต้องบิงบิงถูกต้องอึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอออันสุดท้ายอันสุดท้ายไบร์ทถ้าลงสีแดงนะสุดยอดเลยนะเอาสีเหลืองก็ได้ง่ายสุดทำท่าเดิมเลยท่าเดิม โอ้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร thank you ไม่ได้รางวัลใช่ไหม โอเค ไป โอ้โหเป็นนินจาเหรอไบร์ท ทุกคนพวกเราเจอกระท่อมสัตว์ประหลาด เขาบอกว่านี่คือกระท่อมสัตว์ประหลาดของนินจา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับอ๋อดูสิมีสัตว์เยอะเลยไปครับตามพ่อแบงค์มา กระท่อมสัตว์ประหลาดก่อนเลย รู้ไหมว่ากระท่อมสัตว์ประหลาดก็คือบ้านผีสิง กลัวไหม ตามพ่อแบงค์มาครับ มันเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆตามพ่อแบงค์มาจริงตามพ่อมา แม่แม่ตามมา ตามมา ตามมาเร็ว
พ่อหนูไม่ชอบนะ
ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทุกคนมายืนตรงนี้กัน
置き忘れ、傘の怨念。
คืออะไรครับคือตัวอะไร มาจับมือพ่อไว้เร็ว
เดี๋ยวมาอยู่ตรงแม่กัน
มาอยู่ตรงพ่อกับแม่ มาแล้วเด็กๆ เฮ้ย ล่มล่มตาเดียว ทุกคนกระท่อมสัตว์ประหลาดไม่ใช่ผีนะครับไม่มีผีนะครับแต่กลายเป็นล่มตาเดียวต่อไปให้บิงเป็นคนกดบิงไปกดปุ่มนู้นเร็วอ่ะไปกดไปกด เอาครับเอาครับ อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ว้าวเป็นรุ่นพี่เป็นพี่สาวนะครับกำลังทานน้ำชาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่ อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยทุกคน
กระสือ
พี่สาวเขาทำไมคอยาวอ่ะเฮ้ยยาวขึ้นไปแบบนั้นเลย นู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  ไอ้ ไอ้ไอ้ยาวทุกคน พี่สาวคอยาวมาก โอ้ยาวขึ้นไปติดเพดานข้างบนจบแล้ว แล้วเขาจะกินน้ำชายังไง บิงต่อไปตามบิงกดแล้วล่ะมีอีกแล้วเหรอ
กดปุ่มอีกแล้ว
มีที่กดปุ่มอีกแล้วทุกคนเราจะเจอกับตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไง
เอาแล้วบิงกดแล้วบิงเก่งมากบิงเก่งมาก เห็นไหมไม่มีอะไรน่ากลัว
มาแล้ว
มาแล้วงู คืองู อุ้ย จบแล้ว
แล้วเหรอ
แค่ จบ
เจองู
ใช่มีงูเฉยๆอุ้ยอันนี้จอใหญ่มากทุกคนอันนี้น่าตื่นเต้นพอแบงค์กดเองพอแบงค์กด
ไปดูอันนี้ดีกว่า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
こんな危うし大雲の
แมงมุมเหรอ
ไหนอ่ะ
ข้างบน
เออแมงมุม
อุ้ย
นั่นไง เขาโดนแมงมุมจับอยู่
จกอ่ะ
โอ้ my god
ไม่กิฟใยแมงมุมนั่นไง แมงมุมเขาพ่นใยมาเขาม้วนไปแล้ว ม้วนไปแล้ว อุ้ย แมงมุมแมงมุมจับพี่สาวไปแล้ว แมงมุมเต็มไปหมดเลย โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง โอ้เจอแมงมุม <laughs> มีใบกลัวไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องราวจริงไหม
เรื่องราวจริงสิสมัยโบราณมีแมงมุมยักษ์เขาปล่อยใยมาจับพี่สาวไปอันนี้พี่ไบร์ทกดแล้วนะครับ เอาแล้วพี่ไบร์ทจะกดแล้ว อ้าวอันนี้เป็นพระอันนี้เป็นวัด อันนี้อันนี้คือสวรรค์แล้วเพราะเราใกล้ออกแล้วไง โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยไม่กิฟไม่กิฟไม่กิฟ ทำไมมันสั่นนะไม่กิฟ เฮ้ยเขาเป็นปีศาจนี่เอง เขาเป็นปีศาจตาเดียวทุกคนเลย นั่น เขาหันมาแล้วเขาเป็นมนุษย์ตาเดียว โอ้ มีอีกอันนึงอันสุดท้าย อันนี้อันนี้อะไร
ไม่มี
อ๋อ อันนี้ชำรุด อันนี้กำลังซ่อมแซม อันนี้ก่อนออก อันนี้ bye bye แล้ว bye กดเลย
อะไรเนี่ย
กดเลย
ก็เรียก
กดเลยครับ
拳銃カッパの芸。
อ๋อ มนุษย์กบ โอ้ยโดนฉีดน้ำ เฮ้ย วิ่งวิ่งกดมั่งวิ่งกดมั่ง
อ่ะกดอีกเหรอ
กดอีกทีนึง พ่อจะดูตอนฉีดน้ำ
拳銃カッパの芸。
มนุษย์กบ โอ้ย มนุษย์กบฉีดน้ำใส่พวกเรา ใช่ ตัวกระปะใช่ไหม
จบ
ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าตัวกระปะอุ้ยทุกคนตื่นเต้นดีเหมือนกัน แปลกมาก โห เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราเจอช่องแคบนะครับ เหมือนฝนตกด้วยนะค่ะ
อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้าน ใช่ หมู่บ้านโบราณ เรากำลังเดินเข้าไปในหมู่บ้านโบราณนะครับ โอ้ นี่คือหมู่บ้านโบราณของประเทศญี่ปุ่น หุยบ้านนี้เขาเปิดประตูด้วยอะ
เข้าไปได้ด้วย
ฮะ เข้าได้เหรอครับ
ถ่ายได้
หุยนี่มันบ้านใครอะ ไม่คิดเข้าบ้านโบราณที่ญี่ปุ่นหุย
เหมือนเขามาแบบ แบบไม่รู้อ่ะ
มีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อที่ไหว้เสี่ยงเซียมซีไง
ใช่เหรอ
โอ้ยคนนั้นเขาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น people in Nagaya
อ๋อ เป็นคนที่อยู่นากายา ตรงนี้ฝนตก ตรงนี้ฝนตก ค่อยๆเดินไปครับ เออเออปิดปิดหัวไว้ ปิดหัวไว้ไว้ พอปิดให้พอปิดให้ ไม่กิฟไม่กิฟเจออะไรไม่รู้ไม่กิฟบอกว่าห้ามถ่าย พ่อแบงค์ถ่ายลง YouTube ได้ไหม
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
พ่อ
เจออะไรไม่รู้อ่ะเขาห้ามถ่าย โอ้ย ห้องน้ำสมัยโบราณที่ญี่ปุ่นเขาเข้ากันแบบนี้โอ้นั่นคือห้องน้ำโบราณ แล้วตรงนี้เขาทะเลาะกันเหรอ
เขาคุยกันหรือเปล่า
อ๋อ คุณป้าเขาคุยกัน อ๋อ เขากำลังซักผ้ากันอยู่ไม่กิฟ
ใช่
แล้วเขาก็คุยกัน อุ้ยเขามีเด็กอยู่บนหลังด้วย
แล้วมีเด็กอยู่
เด็กร้องไห้งองแงอยู่ แต่เมื่อกี้ พ่อแบงค์อ่ะอยากจะรีวิวส้วมอ่ะ ดูสิ ดูส้วมที่นี่สิ นี่คือส้วมสมัยก่อนของประเทศญี่ปุ่น แต่ก็เหมือนที่ประเทศไทยแหละ
ใช่
อ๋อ ไหนขอดูหน่อย อ๋อ นี่ไงส้วมซึม เขาเรียกว่าส้วมซึมนะครับ ที่เขาที่ในหนังเขาบอกไปเวทอะไปเวทอะเดี๋ยวพ่อขอคุยกับหนูหน่อย
เขาอืออยู่
เป็นยังไงบ้าง
มีอะไร
ปวดอือ
ปวดอึเหรอ
ได้
อึออกเยอะไหม
ดูสิ
โอ้โห อึออกเยอะเลย อุ้ย เหม็นแล้วไปดีกว่า
น่ารักอ่ะ
เข้าไปมาดู
อะไรอีกอะ
หลังนี้น่ารักตัวโนเมะโมเตะมาก
แม่กิฟชอบเจออะไร เจออะไรแปลกๆตลอด
โมเตะโมตะมากดูสิ
ไหน
น้องแมวเหมียวเขียวเขียว
อ๋อหลังนี้เลี้ยงแมว
ใช่แมวไหม
หมาครับหมาชิบะไม่ใช่แมวเดี๋ยวพ่อซูมให้ดูว่าแมวหรือหมา
จริงเหรอ คน
ทุกคนดูสิ
หมา
แมวเหรอ แมวเหรอ
หมามัน
ไม่รู้เราไม่รู้นะว่าหมาหรือแมว
หรือพ่อแบงค์คนสาม
แต่ไม่เป็นไรเราไปดูหลังต่อไปกันครับ
พ่อแบงค์กดสาม
นี่หลังนี้หลังนี้กำลังทำยาหลังนี้กำลังทำยาอยู่นะครับเป็นยาแก้ตัวร้อนถ้าเด็กๆคนไหนเป็นไข้ต้องมาบ้านหลังนี้
พ่อ
พ่อพ่อเรามาได้ไหม
อะไรอะไรอะไรกัน แม่เขาเกิดเหตุอะไรกันไม่รู้ อะไรร่วงลงไปอ๋อลูกเด้งร่วงลงไปในหิมะ
ลูกเป็นของใคร
ของคนอื่น
เกิดเหตุฉุกเฉิน
ใช่ ของคนอื่น
ลูกเด้งร่วงลงไปมาพ่อหยิบให้
ของคนอื่นพ่อไม่เป็นไร
เขาเล่น
นะไม่เป็นไร
อึบอึบอึบโอ้โหหนาวมาก
พ่อเจ็บมือเปล่า
หลังนี้หลังนี้ครับเป็นเป็น
ทำอะไร
สักสัก
ฮะสักยันต์เหรอ
ใช่ดูสิ
ที่ญี่ปุ่นมีสักยันต์ด้วยเหรอ
ใช่สักยาคุซ่าไง
โอ้สักลายแบบนี้เลยอะ
นี่เขาต้องกัดผ้าแล้วก็กินเหล้าด้วย
ทำไมเขาต้องกัดผ้า อ๋อเวลาเจ็บอ่ะเดี๋ยวกัดปากตัวเองเดี๋ยวกัดลิ้นตัวเองเอาผ้ามากัดไว้ตัวเขาเป็นลายแบบนี้เลยอะดูสิทุกคน
อ๋อ
เห็นไหม
ตัวเขาเป็น
ตัวเขาเป็นลายยากูซ่าเลย
นี่หลังนี้เขาเป็นช่าง
หลังนี้
เพ้น
ช่างเพ้นระบายสีเหรอ
ใช่นี่เขาเพ้น
ทุกคนวาดรูประบายสี
ถ้วยจานชาม กาแฟอะไรน้ำชา
ไหน อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองคุณป้าคุณป้ากำลังวาดรูปไปที่ ถ้วยชามหิมะตกจริงเหรอไหนขอดูหน่อย หิมะตกแล้วไปเร็วไปเร็วหิมะตกแล้วครับหิมะตก ไปเร็วครับไปเร็วครับ ได้เวลาออกจากหมู่บ้านญี่ปุ่นแล้วนะครับออกมาเร็วครับออกมาเร็วยังไม่หมดยังไม่หมดถ้าพ่อแบงค์ผมยาวอ่ะก็ต้องเข้าร้านนี้ไหมกิฟร้านตัดผม
เฮ้ย
นี่ไงคุณลุงเขาตัดผมอยู่
แล้วทำไมเขาตัดแต่ข้างบนล่ะพ่อ
เออเขาเป็นผมแบบหัวล้านอ่ะแล้วเขาตัดทำไมอ่ะ แล้วคุณลุงตรงนั้นน่ะเขาก็นั่งกินน้ำชากันอยู่ไหมกิฟ
เขาก็นั่งรอไง
อ๋อนั่งรอ
ใช่หรอ
ใช่
แล้วตรงนี้ล่ะ
มีอีกร้านหนึ่งเหรอ โหที่นี่นะครับเป็น ญี่ปุ่นแบบโบราณนะครับมีอาชีพโบราณเยอะเลย มีกิฟอะไรอ่ะ
อันนี้เขาอะไรอ่ะร้านเขียนจดหมายหรือเปล่า
เขียนจดหมายเหรอ
เหมือนเขาเขียนอะไรสักอย่างอ่ะ
เออใช่เหมือนเขากำลังวาดรูป อ๋อเขาเขียนเขียนทุกอย่างอ่ะเขาเป็นคนที่มีความรู้ไงเห็นปะ เขาเป็นวิศวกร
ใช่อ่ะ
ใช่เขาเป็นนักออกแบบเจออะไรนะ
ซามูไรตัวจิ๋ว
จริงเหรออุ้ยเขาถือดาบมาด้วย
จริง หา
ซามูไรจิ๋วน้อยโอ้โนเมื่อกี้ต้องทำท่า นินนินนินเขาเรียกท่านิน
นินมังกร
นินจาฮาโตริ เมื่อกี้แล้วนี่ร้านอะไรหมดยัง
ร้านของเล่น
อ๋อนี่ร้านของเล่น เจอแล้วมนุษย์แมว
ไหนพ่อ
อยู่ข้างหลังเรา
ให้
มนุษย์แมวอยู่ข้างหลังนี่ มนุษย์แมวหน้ากากสีม่วง Cat blue blue cat กับ pink cat อุ้ยมนุษย์แมวสองตัวน่ารักมากท่ามกลางหิมะโปรยปลายมนุษย์แมวไปหาตัวแม่กันเราเจอมนุษย์แมวตัวแม่ เร็วเร็วเร็วแมวตัวแม่เอ้ากลายเป็นบิงเป็นไบร์ทแต่แมวตัวแม่ไม่ใช่แม่กิฟนะแมวตัวแม่คือแมวนุ่มนิ่มอยู่ตรงนู้นนินจาแมวทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนินจาที่ประเทศญี่ปุ่น เราเจอนินจาตัวจริง นินจาที่ต่อสู้ได้จริงเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะพูดได้
แล้วมันคือหมา
หมาเหรอ
ใช
จ่ริงเหรอบิงเอาละครับน้องบิงน้องไบร์ทบอกว่าเป็นหมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าสรุปแล้วเป็นนินจาแมวหรือว่านินจาหมา เดี๋ยวพ่อแบงค์เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะ พ่อแบงค์ขอเข้าไปดูใกล้ๆเลยนะ อ่า ทำท่ายังไงทำท่ายังไงทำท่าอย่างงี้อย่างงี้เอ๊ใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก
ถามเขาสิ
cat or dog cat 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 นินจาแมวอ๋อนี่ไงกระดิ่งแมวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใส่หน้ากากด้วยเราใส่หน้ากากด้วยเราเจอคุณแม่แล้วบิ๊กใส่หน้ากากไว้เอานะครับนี่ one two three ยา นินจาหน่อยทำท่านินจาหน่อยนินนินนินโอเค โอ้ thank you thank you very much โอ้ เห็นไหมล่ะบอกแล้วที่นี่มีทั้งนินจามีทั้ง cat แมว
มันคือมันคือนินจาแมว
ใช่นินจาแมวสวัสดีครับทุกคนเราเจอเกมใหม่อีกแล้วหมุนหมุน spin เสี่ยงดวงหมุนเข้าไปในนั้นเลยเข้าไปดูครับเป็นการหมุนหมีหมุนหมีหรือหมุนหมา หมุนลูกหมาเราเจอลูกหมาหมุนได้นี่เราต้องหมุนหมุนบิงบิงขึ้นเลยครับบิงขึ้น
ก็หนูอยากเล่นหมี
เอาแล้วบิงขึ้นแล้ว เราต้องหมุนหมุนนะครับแล้วเดี๋ยวลูกบอลจะร่วงมาหมุนอีกบิงหมุนแรงอีก บิงหมุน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 อีกบิง อุ้ยอ๋อ ได้สีน้ำเงิน เราได้ลูกบอลสีน้ำเงินนี่ถ้าเราได้ลูกบอลสีน้ำเงินนี่เห็นไหมสีน้ำเงินนี่ก็สีน้ำเงินฮ่าเราก็ต้องเลือกสีน้ำเงินเราเจอมีดดาบ อู้เอาอันนี้ก็ได้
えっと、そこの salt, uh, sea, spring, spinner,
อ๋อ
rice spoon, board.
โอเคทั้งทั้งชั้นเนี้ยเอามีดดาบไหม โอเคหยิบเลยครับเราได้มีดดาบแล้วโอเค thank you โอเคเกมหมุนหมุนนี่ครับเกมหมุนหมุนลูกหมานี่ได้เสียงดวงด้วย thank you
จริงเหรอหมุนแล้วได้นี้เลยเหรอ
ใช่บิงกับหมุนเก่งมากหมุนไหมเอาสีเหลืองไหมนี่
ใหญ่สุดก็คือ
นี่ใหญ่สุดคือตัวนี้ yellow yellow หมุนแล้วลูกบอลจะออกมาตรงนี้
อ๋อเหรอว่าได้สีอะไรเหรอ
อ่ะแม่แม่หมุนแม่หมุนดิ
เฮ้ย
แม่หมุน
แม่กลัวอะไร
ตังตังจ่ายเขา
เท่าไหร่
ห้าร้อย one
วัน
one one spin
Okay.
หมุนเฉยๆอ่ะ
โอเคหมุนเฉยๆหมุนนะหมุนแล้วลูกบอลออกมาไม่กิฟแม่ต้องหมุนให้ได้ตุ๊กตานะสีเขียวก็ได้สีเหลืองก็ได้เนี่ยอยากได้ตัวนี้
อ๋อตุ๊กตาตัวนี้ในที่เราเจอในร้านที่เรากินอูด้งอ่ะ
ใช่ ถ้าแม่กิฟหมุนได้สีเหลืองนะครับหรือสีเขียวนะครับแม่กิฟจะได้ตุ๊กตาตัวนี้
ตัวเล็กน่ารักค่ะ
อ่ะ
สรุปได้อันนี้
เอาแล้วแม่กิฟหมุนแล้วหมุนตรงนี้แรงแรงอีกแม่แรงอีกแรง แรง เอาแล้วเอาแล้วโอ้ no สีแดง สีแดง เลด
Red or blue choice this one.
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเราได้อันนี้นะครับเราจะตักอันนี้นี่
ไม่เลส
ตักตักตักอย่างนี้
เลสอันนี้ด้วยได้ไหม
ได้
เลส
เยดเยดได้ได้
เย็ดดิอันนี้ได้
นี่เราใช้อันนี้ตักหรือไม่ก็ใช้อันนี้ก็ได้นะ นี่นี่ก็ได้
นี่เขาอยากได้อันนี้
อยากได้อันนี้เหรอ
Bubble.
นี่ bubble bubble
บับเบิ้ล
Yes, bubble.
โอเค
นี่อะไรไมโครโฟน
ได้เออ
ที่เป็นปืนยิงไง
อ๋อปืน
มีอันนี้ยิงไปปุ้งแล้วก็ดึงกลับมาหรือ
อ๋อ เออเออเออ
เนี่ยเป็นนุ่ม
เอาเอาเอาเป่าเป่าฟองอะอยากได้ไหน
ๆอ่ะฝาฟอง
เป่าฟอง
ฝาฟองมีแล้วดิที่บ้านอ่ะหรือจะเอาไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ฝาฟองก็ได้
แล้วแต่เด็กแล้วแต่เด็ก
ฝาฟอง โอเค
โอเคไม่กิฟที่หมู่บ้านนินจาเราต้องปาเป้าด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะดาวเหรอ
ดาวกระจาย
ดาวกระจาย
ใช่แต่ว่าถ้าเราปาให้เข้าเป้าอ่ะเราจะได้ของรางวัลด้วยนะ
หรอปะ
แล้วนี่ของจริงนะเนี่ยเหล็ก
เกมหนึ่งได้ได้กี่ดอกเนี่ย
ห้าดอก
โอเค
ไปตามไปดู
พ่อต้องปาเปล่าความแม่นต้องเป็นพ่อหรือเปล่า
บิ๊กไว้ อันนี้ต้องให้ผู้ชายโตต้องเด็กโต
อ่ะฮะ
เนาะอ่ะลอง
อ๋อต้องเข้าต้องเข้าห้าดอกหรือหนึ่งดอกหนึ่งดอกก็ได้
ไม่รู้ไม่รู้เอานะ โอ
โอ้
ไม่เข้าเอาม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 า
้ เอ๊ะพ่อเล็งอะไรอ่ะ
อันนี้ไปไหน
พ่อเล็งอะไรก่อน ทำไมเขาเล็งข้างๆเขายังเข้าเลยแบบทำให้มือตรงๆมือตรงๆ โอ้ย
เข้าแล้วแต่ยังไม่ปักอีกทีนึง เราต้องแบบไม่เก่งเราต้องแบบผ่อนคลาย
ไปปาไปเถอะ บทคอยดูนะไม่เก่ง
อีกอันนึงอันสุดท้าย
last
นัดอันสุดท้ายนะ เราต้องเล็งให้ดี
no ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอันนี้เขาต้องฝึกนะนินจาเนี่ยนินจานินนินจานินจา
ใช่ อันนี้ทดทดลองเหรอ
ทดลองนี่นี่ดูของไบร์ทดูของไบร์ทเดี๋ยวไบร์ทจะเล่นเกมนี้เกมแมวเดี๋ยวให้เขาให้พี่เขาอธิบายพี่เขาเป็นนินจาด้วยนะนี่ลูกบอลลูกบอล
ของจริงเนี่ย
Five ball.
Five ball
Okay.
โอเค five ball ลูกบอลทั้งหมดห้าลูก
Hole or basket. Net. Okay. Put on ナンバー。このところに入ればワンポイント。OK？
โอเค one point
ここにナンバーがになら、これでスリーポイント。ポイントアップ。
two อ๋อเอาให้เอาให้เข้าเอาเอาเข้าโอเคโยนยังไงก็ได้ให้เข้าเข้าอันไหนก็ได้อันอันถ้าเบอร์สองอ่ะก็จะยาก ถ้าเบอร์สามอ่ะก็จะยากขึ้นไปอีกเบอร์ห้ายากสุด ไบร์ทไบร์ทเอาเบอร์หนึ่งก่อนโยนให้ได้เบอร์หนึ่งโยนยังไงก็ได้ครับให้ลูกบอลโยนไปมั่วๆไปโยนให้ไปฮึบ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 โอ้ยโอ้ no ไม่เข้าบิงบิงบิงลองบิงลอง โอ้ <laughs> แม่แม่ต้องให้แม่แล้ว แม่เอาเบอร์หนึ่งพอเบอร์หนึ่ง โอ้ no พอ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 
พ่อใส่ตะกร้าเลย
no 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 no
เบอร์สองก็พอ
เออเบอร์ five เบอร์ five
โอ้มันจะกระเด็นมานี่สิ
อ้า เข้าเบอร์สอง two point two point
อีกอันนึงพอแล้วล่ะ
อีกอันหนึ่งให้ใครบายเอาไปไม่เป็นไร
โอลาน้อย
เอาละนะอ่ะสามคนสามคน
ลาน้อยออก
บิ
ไป
งบิงหรือไบร์ท
หนู ไป
ไบร์ทเหรออ้าวพ่อดูผิดไบร์ทอย่าเพิ่งนะไบร์ทตั้งใจนะ ไม่ได้ไม่เป็นไร
ความหวังที่ไบ
หนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ลง ลูกเบอร์หนึ่ง three point ได้อะไร
うんと、だけど、
เราได้สามคะแนน
えっと、
ไหนไหนไปดูสิอ๋อนี่ไง สามคะแนน
อ๋อสามได้อันนี้
สามได้ไหน นี่เหรอ
あ、オッケーオッケー。じゃあ、 one spoon。オッケー。
ยังไงยังไงครับ เราได้ของรางวัลแล้วนี่โซนนี้
Yes, one spoon.
อ๋อ
อ๋อตักทีนึงตักโอเคแม่แม่ถือนี้อ่ะอ่ะ ไบร์ทเป็นคนตักหรือบิงบิงก็ได้มั้ยอ่ะไบร์ทไบร์ท โอ้โอ้ no โอเค
ママ、ママ、ママ。
thank you
Thank you
Thank you so much.
เราได้ลูกเด้ง น้องไบร์ทน้องไบร์ทก็โยนเข้าเหมือนกันนะโหอยากได้อันนี้เลยเนาะเนี่ยอันเนี้ย
うーんと、うん、うん。どうぞ。
ฮะ เขาให้อ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ว้าว
จริงเขาให้ thank you thank you thank you มาแล้ว
เราได้ของรางวัลอะไรบ้าง
ของรางวัลเยอะมากนี่ลูกเด้งลูกเด้งแล้วมีน้ำแข็งอยู่ข้างในแล้วพี่เขาใจดีมากพี่เขาใจดี พี่เขาใจดีเขาให้อันนี้นะเขาเห็น
ใครมาเล่น
เขาเห็นน้องๆน่ารักนี่รางวัล bubble เป่าให้ดูหน่อยครับเป่า bubble ให้ดูหน่อย โอ้ <laughs> และนี่ก็คือของรางวัลน้องบิงชักดาบมาแล้วอุ้ยเอาดาบฟันหิมะได้ด้วย โอ้ดาบเงามากอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเหมือนจริงมากเลยอะ มันเหมือนดาบคมเลยอะดูสิ อุ้ยดาบคมมาก โอ้นี่คือหมู่บ้านนินจาฮาโตริเป็นนินจาเยอะมากแล้วก็เลยมีดาบแบบนี้ด้วย โอ้ส่วนของน้องไบร์ทเป่าฟองบู น้องบิงเก็บดาบยังไง เก็บดาบแล้วครับบิงเก็บดาบแล้วครับเสียบเข้าไปฉับเก่งมากทุกคนดูตรงนี้สิตรงนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ เมื่อก่อนตรงนี้จะกลายเป็นแม่น้ำนะแต่พอหน้าหนาวอะอุณหภูมิติดลบก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งนี่พ่อแบงค์หยิบน้ำแข็งนี่เดี๋ยวพ่อแบงค์จะโยนลงน้ำนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขายขนมนี่ขนมสาหร่ายกรอบมากๆลองชิมสิกรอบมากโอ้ยไบร์ทกินหมดไปแล้วหนึ่งอันให้บิงกันบิงกันบิงกัน อือหือสาหร่ายกรอบแล้วมีไส้แบบนี้ แบบคำใหญ่เลยอ่ะอือ โอ้ ดูสิอร่อยมากแล้วก็เย็นแบบนี้ด้วยมีหิมะเย็นๆด้วยครับ เดี๋ยวเราไปให้แม่กิฟชิมมั่งแม่กิฟก็ชอบกินนะ บิงเอาไปแล้วว่าทุกคนนี่เดี๋ยวพ่อแบงค์จะให้ดูที่ร้านนี้นะครับมีทั้งแบบสาหร่ายมีทั้งแบบโรยน้ำตาลนี่แบบเผ็ดโรยพริกแล้วก็มายองเนส โอ้มีหลายแบบเลยราคาไม่แพงด้วยนะครับราคาแค่แปดสิบบาท อุ้ยไม่เก็บกรอบมากกรอบแตกเลยนี่เดี๋ยวพ่อ
แม่ชอบรสอันแรกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะกัดให้ดูนะพ่อจะกัดให้ดูนะ อือหือ อืม รสสาหร่ายตอนนี้นะครับพวกเราอยู่ที่หมู่บ้านนินจานะครับที่นี่มีนินจาเยอะมากๆและมีหลายโซนเมื่อกี้พ่อแบงค์แอบเจอโซนที่มีการแสดงโชว์นินจาด้วยเราเข้าไปดูกันครับ ช่วยด้วยน้องบิงน้องไบร์ทโดนจับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนินจา หมู่บ้านนินจา บิงไบร์ทอยู่ไหน Thank you เข้ามาแล้วบิงไบร์ท บิงไบร์ทอยู่ไหน นี่มันในเกมบอก อุ้ยห้อยมาอีกแล้ว
やはり先に旅立とう。まあ。いかんこちら。待て、やめ。治った。
ありがとうございました。
แม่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  นี่เอาเหรียญห่อกระดาษแล้วก็โยนพร้อมกันหนึ่งสองสาม ออกมาแล้วเมื่อกี้เราไปดูการแสดงโชว์นินจาฮาตาริสนุกมากมีการต่อสู้
สนุกมากเลยเนาะ
ใช่
ดูเพลินมากเลย
ขนาดว่าเราฟังไม่รู้เรื่องนะว่าเนื้อเรื่องคืออะไรยังสนุกมาก
เขาเรียกมาแบบไม่รู้เลย
ตอนเขาวาร์ปมาเราไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะเท้าเบามากนินจา
แล้วเขาแบบตอนปิดไฟอะแม่ชอบคิดว่าเขาจะเดินตกเวทีไหม
โอเออเนอะมืดมาก
ตอนนี้เขาต้องกลับเข้าไปอะ
ใช่ ออกมาแล้วทุกคนครับที่นี่สนุกไหมครับชอบไหมครับสนุกมากๆเลยเนาะได้รู้เรื่องนินจาด้วยเราอยู่ในนี้ตั้งแต่เที่ยงอ่ะจนถึงตอนเย็นแล้ว
เราอยู่จนบิงกลายเป็น
เราอยู่จนบิงกลายเป็นนินจาแมวนี่ Yellow Cat เอ้ยไม่ใช่ Pink Cat งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน้ากากแมวของน้องบิงด้วยนะบ๊ายบาย